สวัสดีจ้ะสวัสดีครับ ผมสุขเกษมจาก Focus My Forum นะครับ
อืม
สุขเกษม Good Talk นำเรื่องราวดีๆมาบอกกันอีกครั้งในวันนี้
อืม อืม
วันนี้นำค่ะเอาเกี่ยวกับใน โลกกว้างของการสื่อสารเนี่ยนำมาเสนอสำหรับคนที่ติดตามผมนะครับยินดีก็แบ่งปันด้วยนะครับ
อืม อืม
I pray that September, October, November, December are filled with good news, growth, many blessings, new opportunities, health and love ต้องขอโทษที่ภาษาอังกฤษไม่ได้แข็งแรงเพราะว่าไม่ได้เกิดที่ประเทศอังกฤษมาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเกิดที่ประเทศไทยและเรียน ไอ ไอ ยู ยู มาตามภาษาเนี่ยนะครับ ท่านบอกว่าอย่างนี้ครับ เมื่อเราเนี่ย pray คือภาวนาหรืออบรมจิตใจในที่นี้อาจจะเป็นการขอพรนะครับ แต่ในการที่ว่าเหมือนกันร้องร้องขออะไรประมาณเนี้ยก็คือมีจิต อธิษฐานอยากได้อะไรก็ตามเนี่ยมันอยู่ใน pray นี่ละกัน แต่คนใหญ่จะแปลว่าสวดมนต์นะครับ ว่า ในเดือนกันยา ในเดือนตุลา ในเดือนพฤศจิกา ในเดือน December ธันวาคม กระผมเนี่ยจะได้รับการเติมสิ่งที่ดีข่าวดี ความเติบโต การเงิน การงาน การธุรกิจ และ สิ่งดีๆทั้งหลาย หลายสิ่งทั้งหลาย โอกาสดีๆทั้งหลาย ใหม่ๆ สุขภาพและความรักจะมาสู่ผมในเดือน กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม และนี่คือผมนำเสนอเรื่องนี้มาบอก ก็หมายถึงว่าจิตใจเนี่ยเป็นใหญ่จิตใจเป็นประธาน เวลาท่านทำสมาธิจิตนิ่งมันจะมีพลังพลานุภาพ และท่านตั้งใจดีๆนะ แล้วมันก็จะได้ตามเนี่ยอย่างเหลือเชื่อมหัศจรรย์ ไม่ได้ก็ทำต่อไป ทำไปเรื่อยๆ มันได้เอง ก็ขอให้ขยันทำกันก็แล้วกัน
อืม
อันนี้ก็จบไปที่ สอง นาที วันนี้ก็เสนอกันเท่านี้ ผมสุขเกษมแพรมณีจากสุขเกษม Good Talk จากสถาบัน
โอ้
Focus Mind Forum ถ้าหากจะเข้าเป็นสมาชิก เข้ามาเรียนกับเราเรียนได้ในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่อีกแบบหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ อันนั้นแถมคลอโรฟิลด้วยนะครับ ก็เท่ากับว่าเรียนแบบแถมคลอโรฟิลเนี่ยก็จะมีการลดราคาไปในเสร็จ ดังนั้นทุกวันนี้เราผมเองก็อยู่รอดด้วยการทำธุรกิจในการทำทำธุรกิจด้านขายว่าสมุนไพรเกษม แล้วก็ทำธุรกิจด้านขายเกี่ยวกับเรื่องอาหาร และทำธุรกิจเดียวเกี่ยวกับเรื่องการสอนเรื่องนี้ด้วย แต่ผมจะเน้นไปเรื่องของการสอนส่วนมากนะครับ ก็ขอให้ท่านมาลงทะเบียนเป็นสมาชิกกับเรานะครับ แล้วท่านจะได้รับสิ่งดีๆ เหมือนกับที่ผมนำสิ่งดีมาบอกท่านนะครับในวันนี้
ครับผม
สวัสดีทุกคนครับ
ครับผม